โอ้โหเลวจริงๆเลยมันทำให้ศาสนาเสื่อมเสื่อมเสื่อม ไอ้เต่าท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ นะแล้วก็เลขาโก พี่เรวัตฝากด้วยสองคนช่วยกำจัดไอ้มารศาสนาพวกนี้ให้หมดเถอะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ได้ตัวไอ้สีกากอบแล้วนะครับเอามาขยายผลแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงครับเดี๋ยวจะถึงอีกหลายองค์นะครับมันรับสารภาพหมดอะ ว่ามันได้เสียกับใครบ้าง นะครับผู้หญิงมันติดการพนัน นะครับ ติดการพนัน บาปกรรมตกนรกอเวจี นะครับแต่ว่าไอ้พระแก่ๆนะมึงไปหลงเขาได้ยังไงอ่ะบวชมาจนอายุป่านนี้แล้ว นะครับ ทำไปเถอะไม่บาปหรอกนะครับ ไอ้โกกับเต่านะครับเลขาโกกับ ไอ้เต่า ทำเราช่วยกำจัดมารศาสนาไง ไม่นั้นมันก็ยังมาหลอกลวงอะไรอย่างนี้ ไอ้เจ้าคุณอาจนี่ผมยังไม่โกรธนะ เจ้าคุณอาจเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่ว่าหนีไปศึกอ่ะโดนอีสีกากอบมัน เปิดเผยความลับนะครับ มันยังไม่ได้เอาเงินวัดไปนะครับ แต่ไอ้เจ้าอาวาสผมจำชื่อไม่ได้ ไม่อยากจะจำให้เป็นเสนียด หู ไอ้เจ้าอาวาสที่พูดว่าพวกมึงเคยทำบุญครั้งละหมื่นเปล่าก็ ไอ้บาทสองบาทกระจอก แล้วที่ว่าไอ้เจ้าอาวาสที่ทองหายอ่ะ โอ้คุณเป็นพระ คุณใช้คำพูดคำจาอย่างนั้นได้ไงวะ ผมเนี่ยตั้งแต่ผมยศร้อยตำรวจเอกนะไอ้พระกลางๆอย่างมึงเนี่ยกูจับศึกเลยนะครับ อยู่ในกุฏิไม่รู้ใครบุกเข้าไปนะฮะ ไม่เข้าท่าเลยคุณไปพูดจากลางเหลือเกิน อาตมาไปนั่นไปเนี่ยเหี้ยเป็นพระ บิณฑบาตเขาแดกขอเงินชาวบ้านแล้วยังมาพูดแอคอีก นะ ไม่สมควรเป็นพระมึงสึกมาเถอะไอ้เหี้ย ไม่เข้าท่าเลย เช็คมันไปแจ้งความว่าทองหายเงินหายเนี่ยถ้าไม่ได้หายจริงจับไอ้นี่ก่อนเลยจับไอ้เจ้าวาดนี่ก่อนเลยนะครับแจ้งความอันเป็นเท็จนะครับ แจ้งความอันเป็นเท็จ แล้วมาพูดซ้ำไปอีกไม่รู้จริงไม่จริงนะบอกว่าใครไปยุ่งกับกุฏินะใครจะค้นกุฏินี่ได้ดวล ข้าวหลามกัน <laughs> ให้เหี้ยพระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทำมาหาแดกรวยขนาดนั้นไอ้เหี้ยขอเขา ดีกว่าขอทานหน่อยเท่านั้นแหละ ตรงมึงเอาผ้าเหลืองไปห่มอ่ะ มึงเอาผ้าเหลืองไปห่มประชาชนชาวพุทธเขาก็ศรัทธากราบไหว้แต่อย่าไปทำบุญกับแม่นนะครับอย่าไปนิมนต์นะครับ มันใช้ไม่ได้พระทำมาหาแดกอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้พระเหี้ยๆอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ปลอมตัวมันก็ขึ้นมาอะไรมานะฮะมารวยกันเหลือเกินวัดวาอารามรวยกันเหลือเกิน คำพูดคำจามันก็ไม่ถึงก็จับสึก นะครับแต่ว่ามันไม่ควรเป็นพระนะครับ ไม่ควรเป็นพระมาดูถูก ญาติโยมชาวบ้านอย่างนี้ มันวิ่งกันได้ไงต้องพูดตรงๆนะวงการสงฆ์เนี่ยเอาเงินไปวิ่งเพื่อจะไปเป็นเจ้าอาวาส มันวิ่งกันได้นะครับวิ่งกันได้พระองค์ไหนดังหน่อยอะไรหน่อยนะวิ่งยศพระ มันตัดกิเลสไม่ขาดแล้ว ไอ้แมวสาวบอก ดูไลฟ์ไปด้วยเช็ดข้าวหลามไปด้วยเพลินดีดีลูกมาเนี่ยมึงอย่าเสือกไปเผลอมัวแต่ดูไลฟ์แล้วไปเหนี่ยวกายตุ้มเขาล่ะ เข้าใจไหม <laughs> มึงก็พอกับกูแหละกูนั่งไลฟ์อยู่กูยังกำข้าวหลามอยู่ที่มือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพกเอวก่อนดีกว่า นะครับ <laughs> มันมีแพรมๆมาว่าเราไม่ถวายเงินพระเนี่ยไม่บาปครับไม่บาป นะครับไม่บาปนะครับเราไม่มีเงินครับเราไม่ถวายครับไม่ถวายเงินนะครับ ไม่ถวายเงินเนี่ย มันทำให้เสียคนเนี่ยเสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับ มันไม่ไหวไง นะฮะ ดูถูกญาติโยม เขาจะทำบุญเท่าไหร่เนี่ยนะ คนจนเนี่ยเขาไม่มีจะกินเนี่ยเขาทำบาท5 บาทเนี่ยเขาปลื้มใจที่เขาได้ทำพูดมาได้ว่าไม่ถวายกูครั้งเป็นหมื่นนี่กูไม่รับกูไม่คบกระจอก ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เจ้าวาดวัดอะไรกันไม่รู้ ไอ้เหี้ย พระเหี้ยอย่างมึงนี่ ไม่เข้าท่าเลย ผมเนี่ย แม้แต่วัดที่บ้านผมเองเนี่ยตอนที่ผมทำพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อผมเนี่ย แล้วผมก็ช่วยค่าไฟเฉพาะตอนพิธีเมรุนะ 5,000 นะครับ มีพระมาบอกว่าไม่พอน้อยไปเนี่ยผมเสียความรู้สึกเลยผมเสียความรู้สึกเลย เอ๊ะถ้าคนยากคนจนเขาจะเผาได้เหรอ ผมเสียความรู้สึกตั้งแต่นั้นมาเลย ผมไปทอดกฐินผ้าป่ามานี่เป็นกี่สิบครั้ง นะครับ ไม่รู้ว่าองค์ไหนพูดนะครับแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยไปทอดกฐินผ้าป่าอีกเลยนะครับ ไม่ได้ไปงกเงินไม่ได้พุทธพาณิชย์อย่างนี้ไม่ได้ผมไม่ศรัทธา ผมศรัทธาเนี่ยผมไม่ทำบุญเองที่วัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ผมไปสร้างโบสถ์14 ล้าน นะครับ แล้วผมก็มาเชิญชวนญาติโยม FC ผมช่วยบริจาคศาลาโดนไฟไหม้ไปนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับมาบอกท่านก็ช่วยกันทำบุญร่วมกันกับผม นะครับ ได้ไปอีก4 ล้านกว่าบาทนะฮะ ทำต้องดูครับพระดีๆเราก็ศรัทธา นะครับ พระดีๆก็ศรัทธา นี่เมนเผาเมนไปถวาย 5,000 โอ้ยตายห่านะครับ คือผมแยกนะนี่ถวายบำรุงเมน 5,000 แล้วผมก็ มุ้งลวดที่โรงครัวของวัดเนี่ยผมก็ทำไปหมดไปอีก 200,000 กว่าบาท นะครับ แต่ผมไม่ชอบให้เป็นพุทธพาณิชย์ไงคนยากคนจนเขานี่ต้อง เขาจะไม่มีเงินเขาถวาย 1,000 สับเปลือ 1,000 2,000 นี่มันก็หรูแล้วจะไปใช้จ่ายอะไรนะไอ้ห่าทำเป็นรถแท็กซี่ให้เช่าเลยนะครับ มันต้องแก้พรบสงฆ์นะครับสงฆ์ที่หลอกลวงเขา หลอกลวงเขา แล้วก็ทำผิดอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องมีโทษจำคุกนะ มันต้องเพิ่มโทษจำคุกไปนะ นี่แค่สึกแล้วมึงก็สบาย นะครับ แต่คนเป็นเจ้าวาดเนี่ยมันมีสิทธิ์พลาดถ้าไปใช้เงินวัดเนี่ยยักยอกเนี่ยนะครับยักยอกเงินวัดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิด เขาไม่ได้เป็นเจ้าวาดล่ะเป็นพระล่ะ เป็นพระหมอดูพระสักยันต์พระลงหน้าทองอะไรอย่างเงี้ย มันหลอกลวงชาวบ้านน่ะและไปปราชิกแล้วเนี่ย พอเช่นเหตุเกิดวันที่1 ปาราชิกแล้วนะครับแต่ยังไม่มีพยานหลักฐานหรือพยานหลักฐานไม่ปรากฏ และวันที่สองมันยังมาเป็นพระอีกยังมาหลอกลวงยังนะถือว่ามันขาดความเป็นพระด้วยตัวมันเองแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว ต้องมีโทษจำคุกด้วยนะ ไม่ใช่สึกเองสึกเองแล้วก็เดี๋ยวแอบไปบวชอีก ท่านจรูญเกียรติกับเลขาโกเอามาเปิดเลยครับเปิดไปเลยนะครับ ว่าเป็นเจ้าคุณองค์ไหน นะครับ อย่าให้มันอยู่ในสภาพพระให้ศาสนามันเสื่อมไปเลย ไม่นั้น มึงโทรมาบอกพี่เรวัตก็ได้เดี๋ยวพี่พูดเองนะครับ พี่พูดเอง ว่าเป็นองค์ไหนบ้าง นะครับ เป็นพระต้องสำรวมครับต้องสำรวมผมนี่ไม่ได้ยึดถือเลยว่าจะเป็น พระชั้นยศไหนตำแหน่งไหนถ้าไม่สำรวมนี่ผมก็ไม่เอาผมไม่ศรัทธาผมไม่ได้กราบได้ไหว้นะครับมาเนี่ยนะฮะ ครับเดี๋ยวนะคำถามมันค้างฮะ ผมก็ไปทำท่านเตียบันเดือดร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเตียบันเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่ดีๆกับคนไทยนะพลเอกเตียบันเนี่ย เราก็บอกยุให้ท่านเตียบันยึดอำนาจไอ้ฮุนเซนเลยนะครับ ยึดอำนาจไอ้ฮุนเซนเลย ไอ้ห่าไอ้ฮุนเซนแม่นระแวงนะครับหลานเตียบันเขาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือไง มันเลยเอาคนมันเข้าไปย้ายระดับผู้พันไป มันระแวงไอ้ฮุนเซนนั่นนอนไม่หลับหรอกผมว่าไม่ได้นอนบ้านแล้วมั้ง ย้ายที่นอน หนีไปเรื่อย มันระแวงฮะ ในเขมรผมว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเขาไม่สงบหรอกครับพร้อมที่จะเกิดเหตุการณ์รัฐประหารกันตลอดเวลานะฮะ เราทำบุญไปเนี่ยเราอย่าไปอายนะครับเราเจอพระใครที่อยากจะทำบุญอย่างเงี้ยนะครับเราจะทำแค่10 บาทพอ20 บาทพอถ้าเราอยากจะทำ นะครับ เราต้องดูว่าใครที่มันไม่น่าศรัทธานี่ นะครับ ถ้าดูมันพระไม่น่าศรัทธาเนี่ย อย่าไปนับถือครับอย่าไปนับถือ คนบวชนี่เขาปรงนะครับเขาต้องปรงครับไม่หวังอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าประเพณีไทยไงมันก็จะทำบุญนะแต่ถ้ามันหวัง พระนี่มีประโยชน์ตรงไหนรู้ป่ะ สอนเราเรื่อง การปฏิบัติตน นะแล้วก็มีประโยชน์ตอน ทำงานศพ มาสวด ไอ้ห่าต้องเอาแบบตลกละมั้ง ถ้าเราไม่พึ่งพระนะ
แต่นอกจาก
ก็เอาลำโพงไปนะครับ เอาลำโพงไปเปิดนะครับลำโพงเปิดในงานนะผมว่าก็เหมือนกันแหละนะ เหมือนกันแหละไม่ต้องนิมนต์พระจริงๆมาหรอกนะครับ ยถาสัพพีเราก็ทำได้นะครับเปิดเทปเอานะครับเปิดลำโพงเอา นะครับ
ขอบคุณ
ไอ้นักยิงปืน นักยิงข้าวหลามทีมชาติหรือไอ้พวกที่ลูกซองทำนองรบอ่ะ ลูกซองทำนองรบอ่ะน้องๆน้องๆที่เก่งลูกซองทำนองรบอ่ะ ที่ยิงเป้าเพจอ่ะตุ๊บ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 เข้าไปเนี่ยนะ มึงไปแนะนำทหารพรานหน่อยเถอะที่มาลาดตระเวนแนวชายแดนน่ะนะครับ แล้วก็ไอ้ข้าวหลามประจำกายก็ขอ ผู้การทหารพราน หรือผู้บังคับบัญชาก็เบิก นะครับเบิก เอาไปให้น้องเขาใช้เพิ่มจาก อาก้าที่ใช้ประจำกายนะครับ ใช่ใช่ใช่ไอ IPSC เนี่ยนะ ไปแนะนำคือทหารหลักเนี่ยก็เขาก็จะไม่เก่ง พวกลูกซอง นะครับ ไม่เก่งฮะไม่เก่งเราก็ต้องยอมรับว่าไม่เก่งอ่ะน้องๆที่เก่งเนี่ยแอบไปเงียบๆนะครับไม่ต้องไปทำคอนเทนต์อะไรแอบไปเงียบๆนะครับ และเอาชุดลาดตระเวนมาฝึกนะครับมาฝึกนะครับใกล้ๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ข้าวหลามเนี่ยมันต้องห้อยเฉียงๆนะครับ มือเนี่ยอยู่ในโก่งไกมืออยู่ในโก่งไกแต่เอามือซ้ายปิดเพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดพอมีอะไรก็กระดกปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะใช้อย่างนั้นครับ คือข้างหน้าเราก็ยิ้มแย้มคุยไปด้วยนะครับมืออยู่ในโก่งไก นะครับ1 วินาทีก็พ่นไป135 เมตรแล้วนะครับ